สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อด้วยเนื้อหาในรายวิชาความงดงามของความรักนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องเลือกคู่อย่างไรไม่ให้พลาด นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ากิจกรรมวันนี้ที่ครูจะพาพวกเราทำมีอะไรกันบ้างนะคะ กิจกรรมแรกนะคะเป็นการลำดับความสำคัญค่ะก่อนอื่นที่เราจะไปลงในเนื้อหาทฤษฎีการเรียนรู้เนี่ยนะคะ เราต้องมาทดสอบตัวเองกันก่อนค่ะว่าการที่เราจะเลือกใครสักคนที่คล้ายกับเราเนี่ยนะคะ มาดูลำดับกิจวัตรประจำวันกันก่อนค่ะ อย่างเช่นของตนเองเนี่ยชอบทำอะไร เราคงไม่ชอบคนที่ทำกิจกรรมที่ไม่คล้ายหรือไม่ใกล้เคียงกับเราใช่ไหมคะ เช่นเราชอบออกกำลังกาย แฟนชอบไปช้อปปิ้ง หรืออื่นๆที่อาจจะเรียนรู้และปรับเปลี่ยนทำไปด้วยกัน ทีนี้เราก็มาลองเรียงลำดับความสำคัญนะคะ แล้วก็จัดอันดับสิ่งที่จำเป็น เช่นตัวอย่างง่ายๆนะคะ เช่นเราตื่นเช้ามาเราทำอะไรก่อนคะ เราลองมา brainstorming กันนะคะว่าแปรงฟันก่อน พับผ้าห่มก่อน อาบน้ำ กินข้าว แต่งตัว บางคนนะคะ ตื่นมาดื่มกาแฟก่อนเลย ยังไม่แปรงฟันก็มี บางคนตื่นมาแล้วไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วกลับมาแต่งตัวมาพับผ้าห่ม หรือ แฟนเราเป็นนักธุรกิจตื่นมาทำอะไรคะ เช็คเมลก่อนเลย อันดับที่2 Facebook อันนี้หลายๆคนคิดว่าน่าจะคุ้นชิน เพราะว่าตื่นมาปุ๊บทำไมคะ หาโทรศัพท์ เช็คอยู่กับโลกออนไลน์ อ่านไลน์ เช็ค Instagram แล้วก็อาบน้ำแต่งตัว เห็นไหมคะว่ากิจกรรมในช่วงตารางด้านบนเนี่ยเป็นกิจวัตรประจำวัน ส่วนกิจกรรมด้านล่างเนี่ยมันไม่ใช่ประจำวันนะคะ แต่มันเป็นอุปนิสัยเข้าไปแล้ว แล้วเรามาทำซ้ำๆจึงเป็นกิจวัตรเป็นนิสัยของเราไป แต่ถ้าเราจะเลือกนะคะว่า ผู้หญิงเนี่ยจะชอบทำด้านบนให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็จะทำไมคะ ดีไซน์ชีวิตประจำวัน ชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัว แต่สังเกตไหมคะว่าในด้านล่างอ่ะมันก็จะอยู่ปนเปกันไปกับความสัมพันธ์นั้นๆ ซึ่งบางทีเราก็มีทั้งถูกใจและไม่ถูกใจในคู่ของเราอะค่ะ เราสามารถที่จะบอกได้ว่าตื่นเช้ามาเราจะทำอะไรก่อน ทานอาหารเช้าด้วยกันก่อน ไปทำงาน แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆที่สามารถทำร่วมกันได้นะคะ แล้วเราจะเรียนรู้หรือว่าเลือกที่จะทำหรือไม่ทำอย่างไรได้บ้าง ก็ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราพิจารณาว่าคู่ของเราเนี่ยชอบกิจกรรมอะไร เช่น บางคนชอบดูฟุตบอลใช่ไหมคะ ทุกนัดเลยแข่งบอล เวลาไปกินหมูกระทะก็ต้องดูร้านที่ทำไมคะ เปิดทีวีการแข่งขันในนัดแต่ละครั้ง บางคนไม่ชอบออกจากบ้าน ไม่ชอบเข้าสังคม ชอบทำกิจกรรมที่อยู่ในร่มนะคะ เช่นทำกิจกรรมในบ้าน กิจกรรม ผ่อนคลายเล่นโยคะฟังเพลงอ่านหนังสือหรืออื่นๆบางคนชอบออกไปสังคมชอบไปดื่มตอนเย็นวันศุกร์ใช่ไหมคะไปพักผ่อนอันนี้ก็ต้องแลกเปลี่ยนและเลือกที่จะทำหรือไม่ทำในคู่ชีวิตของเราเรามีข้อใดบ้างเรามาสำรวจกิจกรรมอันนี้กันนะคะว่าคู่ของเราเนี่ยหรือตัวเราเนี่ยเป็นคนแบบไหน กิจกรรมที่1นะคะ เราลองดูสิว่า เราชอบภาพนี้เพราะอะไรรู้สึกอย่างไร ถ้าเรารู้สึกว่าภาพนี้มันให้บรรยากาศที่ดีสดชื่นค่อยเป็นค่อยไปกับอารมณ์เขียนความรู้สึกนั้นทิ้งไว้อย่างน้อย2นาทีแล้วเอาคำตอบของคนที่เขียนเนี่ยมาดูสมมุติว่าภาพที่1แทนด้วยอารมณ์รู้สึก สบายใจ สดชื่นเย็นชาหรือบางคนแทนด้วยความรู้สึกหดหู่เปลี่ยวเหงาสังเกตไหมคะว่าอารมณ์เนี่ยกับความรู้สึกนั้นๆเนี่ยอาจจะทายได้ว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนสุขุมนิ่งชอบทำกิจกรรมอะไรที่สดใหม่อยู่ตลอดเวลาเป็นนักผจญภัยอันนี้จากภาพที่1เป็นภาพแทนใจภาพที่2ลองดูนะคะภาพที่มีสายน้ำนะคะมีต้นไม้มีภูเขาสนามหญ้าสีเขียว ถ้าเราลองเขียนแล้วเปรียบเทียบอารมณ์ความรู้สึกมนุษย์คนนี้หรือว่าบุคคลนี้ชอบธรรมชาติชอบในสิ่งที่น่าค้นหาบางครั้งอารมณ์ก็รู้สึกเย็นนิ่งบางครั้งก็อารมณ์รู้สึกร้อนเราจะเห็นสีจากท้องฟ้าใช่ไหมคะ เห็นจากธรรมชาติแล้วก็เห็นจากความนิ่งของสายน้ำต่อไปภาพที่3ค่ะ อารมณ์นี้บ่งบอกอะไรคะ บ่งบอกว่าบางทีโลเลใช่ไหมคะบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภาพนี้ถ่ายตอนช่วงไหนช่วงเช้าหรือช่วงเย็น เรา จะจัดการอารมณ์ความรู้สึกร้อนแรงโมโหขี้หงุดหงิด ในภาพ3ภาพนี้นะคะเวลาที่เรามีกิจกรรมที่เราทำเนี่ยเราจะรู้เลยว่าบุคคลนั้นเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนิสัยอย่างไรเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกใครเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของเราสักคนหนึ่งเราก็ต้องเรียนรู้นิสัยใจคอเขาก่อนเช่น อย่างคนที่เลือกภาพสุดท้ายเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่ชอบอยู่ใน comfort zone ตัวเองไม่กล้าที่จะออกไปข้างนอก security คือความสุ่มเสี่ยงนึกออกไหมคะ ความไม่ปลอดภัยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ใน comfort zone เนี่ยเป็นไงคะปลอดภัยออกไปนอกวงเมื่อไหร่ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่สบายใจนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในวงกลมสีขาวเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงนะคะคนเหล่านี้ ก็จะไม่ชอบแต่ทีนี้พอมาดูภาพคนที่ เลือกภาพแรกนะคะเขาจะรู้กับภาพที่2เนี่ยเขาจะเป็นคนที่รู้สึกว่า อยู่ใน comfort zone ได้ดี นอก comfort zone ก็อยู่ได้ เห็นไหมคะ ถ้าเรารู้จักสิ่งเหล่านี้ง่ายๆ รู้จักสิ่งที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลง ก็จะทำให้เราเรียนรู้นิสัย เรียนรู้บุคลิกลักษณะในการเลือกคู่ชีวิตของเราเหมือนกันค่ะ ถ้าเรารู้จักเขาในทุกมุมทุกด้าน ก็จะทำให้เราเข้าใจว่าเวลาที่เขาอยู่ในพื้นที่ comfort zone เขาแสดงพฤติกรรมนิสัยอย่างไร เวลาที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นสีขาว unknown เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง จะตัดสินใจอย่างไร มีพฤติกรรมแบบไหนนะคะ รูปแบบในการใช้ชีวิตของเขาก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นั้นๆ คนเหล่านี้ก็จะเลือกทั้งที่อยู่ใน comfort zone และอยู่ในพื้นที่ที่เป็น unknown นะคะ ทีนี้เรามาดูภาพต่อไปนะคะ จาก 3 บุคลิกเมื่อกี้นะคะ ที่เรายกตัวอย่างมา 3 บุคลิก 3 คนที่มีนิสัยไม่เหมือนกัน เมื่อเลือกอยู่ในพื้นที่ comfort zone ต่างกัน unknown ต่างกัน security ความปลอดภัยแตกต่างกัน เมื่อทั้ง 2 พื้นที่ถ้าเราให้ความสำคัญเท่าๆกัน คน 3 บุคลิกนะคะ ก็จะมีนิสัยพฤติกรรม รูปแบบการใช้ชีวิตที่ต่างกัน เช่นผู้หญิงชอบไปนั่งถ่ายรูป ทานกาแฟ ท่องเที่ยวธรรมชาติ แต่ผู้ชายชอบที่จะใช้วันหยุดอยู่กับบ้าน ทำงานบ้านปลูกต้นไม้ หรืออะไรก็ตามที่เขาชอบ แสดงว่าบุคลิกทั้งสองคนนี้ทำไมคะ แตกต่างกัน การใช้ชีวิตก็คนละรูปแบบ แต่ถ้ามีการปรับความเข้าใจในรูปแบบความสัมพันธ์นั้น comfort zone คือที่บ้านใช่ไหมคะ กิจกรรมคือนอกบ้าน ถ้าเราหาตรงกลางให้เจอพื้นที่ทั้งสองพื้นที่ก็จะมีความสำคัญเท่าๆกัน เมื่อนั้นล่ะค่ะ เราก็จะเลือกคู่ในชีวิตของเราได้อย่างถูกต้องว่าสามารถที่จะทำกิจกรรมใดได้บ้าง และเมื่อไหร่บ้างที่จะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เป็น comfort zone เมื่อไหร่ที่จะต้องอยู่ในพื้นที่ unknown นะคะ บริเวณที่เราไม่แน่ใจ เช่น สมมุติว่าเราพาแฟนเราไปในที่ที่ต้องผจญภัย ผู้ชายอยากที่จะทำไมคะ เดินทางท่องเที่ยวธรรมชาติปีนเขา แต่ผู้หญิงเป็นไงคะ อยากที่จะอยู่ในร่ม ในพื้นที่ที่ไม่ร้อน ไม่อยากออกไปตากแดด ไม่อยากออกไปตากลม แต่ว่าทำไงคะ เราจะต้องทำให้เขารู้สึกมั่นใจเมื่อเราอยู่กับเขา อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ ค่อยๆปรับเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบพฤติกรรมนะคะ ทีนี้เรามาดู ปกติคู่ชีวิตส่วนใหญ่นะ หรือว่าในเพื่อนที่ทำงาน ครอบครัว เรามักสนใจกับสิ่งตรงหน้า สิ่งตรงหน้าคืออะไรคะ หน้าจอ หน้าจอมือถือ หน้าจอแท็บเล็ต หน้าจอทีวี ถ้าเราสนใจสิ่งเหล่านี้น้อยลง แล้วเราคุยอยู่กับเพื่อนเรา คู่ชีวิตเรา สนใจคนตรงหน้าให้มากขึ้น ฟังเขาเหมือนที่ครูบอกในหน่วยที่ผ่านมาว่า ฟังทั้ง 4 ระดับ ฟังอย่างไร ตั้งใจ ใส่ใจ เห็นใจ หรือว่าฟังแค่ได้ยินนะคะ เราต้องสนใจในสิ่งตรงหน้าที่สำคัญกว่าหน้าจอที่ไม่มีชีวิตเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวอย่าง สิ่งดีๆที่เราได้มาในชีวิตเนี่ย ก่อนที่เราจะเจอคนที่เรารักเนี่ย นะก่อนที่เราจะยอมให้เขาสัมผัสให้กอดเนี่ยเราต้องแลกมาด้วยอะไรบ้างรอยยิ้มความจริงใจใช่ไหมเรามีเพื่อนเพื่อนนี่อาจจะมาในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ ก่อนจะมาเป็นคนรักใช่ไหมคะนี่คือรูปแบบความสัมพันธ์ครอบครัวในรูปแบบของอะไรคะความรักที่สมบูรณ์แบบถูกไหมคะ ทีนี้สิ่งดีๆที่มันได้มาฟรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนนอนหลับการหัวเราะความทรงจำดีๆสิ่งเหล่านี้ที่มันอยู่ในชีวิตเราเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นว่า คู่ของเราอะค่ะก็อยากได้พื้นที่ที่เป็น comfort zone คือความสบายใจเมื่อเขาเลือกเราเข้ามาในชีวิตแล้วแน่นอนค่ะเขาก็จะไม่ผิดหวังที่เขาเลือกเราแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเลือกใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วไม่เป็นไปตามความคาดหวังเราก็อาจจะทำไมคะผิดหวังเสียใจคิดว่าไม่ใช่พื้นที่ที่ปลอดภัยของเราแม้แต่ความสบายใจก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะคะทีนี้ครูก็มีกิจกรรมมาให้เราลองทำโดยการวาดรูปตามจินตนาการนั่นหมายความว่าเดี๋ยวครูจะมีโจทย์ให้นะคะว่าทุกคนจะต้องไปทำกิจกรรมอะไรแล้ววาดรูปออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนหลังจากนั้นเราก็จะนำรูปเหล่านั้นเนี่ยมาแชร์กันในกิจกรรมเพื่อให้รู้คำตอบเหมือนอย่างที่เราเลือกภาพใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เป็นการวาดเพื่อให้สะท้อนแล้วก็เล็งเห็นถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างทางของจิตใจที่เกิดขึ้นจริงๆเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในใบงานท้ายแบบฝึกนี้นะคะก่อนที่จะไปพบกันในหน่วยต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ